ส่วนการให้ความช่วยเหลือทาง Mononext ของเรายังคงเดินหน้าต่อเนื่องครับกับโครงการ Mono ยี่สิบเก้า ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมนะครับได้จัดถุงยังชีพอีก หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ชุดนะครับส่งไปยังจังหวัดเชียงรายไปที่วัดห้วยปากกลั่งครับซึ่งหลวงพ่อพบโชคเป็นผู้รับแล้วก็ส่งต่อไปยังพี่น้องประชาชนครับ บริษัท Mononext จำกัดมหาชนและกลุ่มบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือ Jazz นะครับได้ส่งมอบถุงยังชีพเพิ่มเติมอีก หนึ่งพันแปดร้อย ชุดให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายภายใต้โครงการ Mono ยี่สิบเก้า ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมครับ จุดแรกที่ไปแจกจ่ายก็คือที่วัดห้วยปลากั้งที่นี่จำนวนแปดร้อยชุดนะครับมีพระไพศาลประชาธรวิหรือว่าหลวงพ่อพบโชคเจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งเนี่ยแหละครับรับมอบพร้อมกับแจกจ่ายส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมและก็ส่งต่อให้กับทางเทศบาลตำบลแม่ยาวลำเลียงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมและดินโคลนถล่ม ส่วนจุดที่สองไปมอบให้แก่สมาคมศิริกรเชียงรายบรรเทาสาธารณภัยจำนวนห้าร้อยชุดครับที่นี้ก็มีนายวรชัดชื่นชอบอุปนายกสมาคมศิริกรเชียงรายบรรเทาสาธารณภัยเป็นผู้รับมอบและก็กล่าวขอบคุณทาง Mono ยี่สิบเก้า ที่ส่งถุงยังชีพมาช่วยผู้ประสบภัยส่วนชาวบ้านก็กล่าวขอบคุณเช่นเดียวกันครับที่นำถุงยังชีพมามอบให้แม้ว่าปริมาณน้ำจะเริ่มลดลงแต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องเร่งฟื้นฟูบ้านเรือนอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนจุดที่สามไปถวายถุงยังชีพห้าร้อยชุดให้กับ ท่านววชิระเมธีที่ไร่เชิญตะวันครับเพื่อส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมท่านววชิระเมธีได้กล่าวอนุโมทนาบุญและอำนวยพรแก่ผู้บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนกลุ่มบริษัทจัสมินพร้อมกับพนักงานที่นำถุงยังชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ สำหรับโครงการ Mono ยี่สิบเก้า ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมได้ส่งมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั่วประเทศเป็นล็อตที่ห้าแล้วนะครับรวมทั้งสิ้นก็ สี่พันห้าร้อยสามสิบ ชุดและจากนี้ไปทางบริษัท Mononext และบริษัทในเครือยังคงเดินหน้าภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องครับจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตให้ได้โดยเร็วนะครับ จากเชียงราย